โรงเรียนอัสสัมชัญได้จัดกิจกรรมแปรอักษรพิธีถวายพระพรนะครับ พร้อมกับเปิดตัวโครงการ AC-UK Foundation Pathway โรงเรียนอัสสัมชัญได้จัดกิจกรรมแปรอักษรถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์เจษฎาจารย์ฟอฮิแล มีผู้แทนจากหลายหน่วยงานวางพานพุ่มถวายพระพรชัยมงคล หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ กิจกรรมแปรอักษรโดยนักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญจำนวน 1,250 คน เป็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์ รวมถึงธงชาติไทยและทรงพระเจริญ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและความสามัคคีของนักเรียนในโรงเรียนครับ พร้อมกันนี้ผู้บริหารโรงเรียนก็ได้เปิดตัวโครงการ AC-UK Foundation Pathway ร่วมกับ City College Plymouth สถาบันการศึกษาชั้นนำจากประเทศอังกฤษ โดยเป็นโครงการที่นักเรียนจะได้รับประกาศนียบัตรการจบการศึกษา 2 Diplomas ของโรงเรียนอัสสัมชัญ และก็เป็นของ City College Plymouth และสามารถเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับอุดมศึกษาในสหราชอาณาจักรและประเทศอื่น ๆ นะครับ เช่นออสเตรเลีย เนเธอร์แลนด์ โดยการเทียบโอนหน่วยกิต Foundation ถือเป็นการเปิดตัวรูปแบบการเรียนการสอนแบบใหม่ เป็นโรงเรียนแรกในประเทศไทย ก็จะเริ่มโครงการในเทอม 2 ของปีการศึกษานี้ครับ